มหาโภควโหอิมังมาลาบุพังสิงคลังอัคคลังอัคคีทานังปริปังพุทธัสเสปุเชมาธัมมัสเสปุเชมาสังฆัสเสปุเช มา ศรีสุมังคเลิศลำสิทธิเดชลือซ่าหน้าโทสูตรยอดงามไต่แก้ว ขอสวัสดีน้อมนำข้องพุทธบาทคุณพระพุทธคุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ยกใส่เก่าย่อไว้ระวางเสียน ครับกราบสวัสดีพ่อตาแม่ยายคุณพ่อคุณแม่ คุณครูบาอาจารย์นักปราชญ์ราชบัณฑิตผู้รู้ กับผมได้รับเกียรติจากเจ้าภาพให้มาเป็นหมอพราหมณ์ประกอบพิธีบันอุปสมบทของไอ้นาค วิทูลเชื้อสวน ผู้มีอุปการดีต่อพ่อต่อแม่
ในแผน
บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วเรียนเชิญไอ้นาคจุดเทียนชัยมงคลบนยอดพาขวัญ เชิญครับเป็นสิริมงคล เป็นสิริมงคลแก่เจ้าของเอง มีคุณพระพุทธผู้สูงล้ำคุณพระธรรมผู้สูงส่ง มีพระสงฆ์ผู้ประเสริฐรวมกันก่อเกิดเป็นพระรัตนตรัยให้ชาวพุทธชาวไทยกราบไหว้ทุกวันนี้ อิมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยา